สวัสดีครับวันนี้ Airsoft Gear Room นะครับกลับมาอีกครั้งสำหรับการรีวิวเกียร์นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานในส่วนของไม่ว่าจะเป็นภารกิจ นะครับแล้วก็ทางส่วนของโควิด สิบเก้า นะเราก็ต้องพักไปนิดนึงแกะห่อเจ้า Twin Falcon JPC สองจุดศูนย์ กันนะครับว่ามันมันมันโอเคไหมนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมว่านะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับ JPC ของในเกรด Airsoft นะครับก็คือ ที เอ็ม ซี Emerson บ้างนะครับแต่ว่าเราก็มาดูอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ ทำมาผมว่าค่อนข้างดีให้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับอ่ะมาดูกัน มาสินค้ามาเป็นห่อแบบนี้ครับแล้วก็ด้านหน้า Twin Falcon JPC สองจุดศูนย์ Tactical Vest อ่า Multicam นะครับเป็นถุงซิปมาแบบนี้ นะครับ มาดูตัวสินค้ากันเลยปึ๊บ อ่าเอ๊ะในถุงนะครับ อ่ะโอเคถุงทิ้งไป อ่าก็จะเป็น อ่ะของแถมของแถมนะครับ มาดูกัน ของแถมก็จะเป็นแพดเวลโครด้านหลังด้านหน้าเป็นผ้าปักนะครับคำว่า Twin Falcon เป็นรูปนกเหยี่ยว Falcon นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นป้าย tag เฉยๆป้าย Twin Falcon เนาะแถม pad มาหนึ่งแผ่นนะครับขนาดเท่านี้เลยอ่ะฝ่ามือเลยบเริ่มเทิมโอเคครับของแถมปึ๊บ อันนี้ เป็น webbing นะ webbing แถมมากับเวส ครับ webbing แถมมากับเวสอ่านะครับสองเส้นมีเวลโครตัวผู้ตัวเมียหัวท้ายสำหรับร้อยเพิ่มเติมกับ cummerbund ด้านข้าง นะครับก็ให้มา โอเค ของแถมอีกนะครับ มีไหมไม่มีแล้วโอเคมาดูตัวเวสกันเลยก่อนอื่นนะครับ JPC สองจุดศูนย์ นะครับต่างกันตรงไหนสำหรับเวอร์ชันหนึ่งนะพูดเรื่องนี้ก่อน เวอร์ชันหนึ่งนะครับ อ่าจะมี เอ็น JPC และ JPC เฉยๆ JPC เฉยๆเนี่ยจะมีช่อง Inner Pouch ด้านหน้าและเป็นสายรัดช่อง Mag Inner Mag นะครับสามช่องส่วน เอ็น JPC นะครับเขาก็จะมีช่อง Mag มาเช่นเดียวกัน Inner Pouch สามช่องแต่มีฝาปิดนั่นคือ เอ็น JPC นะครับส่วน JPC สองจุดศูนย์ นะครับแผงด้านหน้าจะเป็น cummerbund แผง MOLLE เฉยๆไม่มีช่องใส่แม็กมาให้นะครับไม่มี Inner Pouch มาให้นะครับเป็นแผ่นปะด้านหน้าแบบเวลโครนะครับหรือเป็น flap MOLLE นะฮะอ่านะครับตรงนี้ในส่วนของ สองจุดศูนย์ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็คือในส่วนของนะครับ long bar ตรงส่วนของ long bar เนี่ย สองจุดศูนย์ นะครับเขาจะเป็น คิว ดี ก็คือมี MOLLE ร้อยเข้าไปใต้ long bar นะครับพับทับกันไว้เมื่อเวลาเรากระตุกหรือดึงนะ คิว ดี เชือกตัวนี้นะครับ long bar ทั้งสองชิ้นหน้าหลังจะหลุดออกจากกันทำให้ปลดเวสปลดเวสออกจากตัวได้ค่อนข้างไว นะครับนี่คือจุดต่างข้อที่สองของ JPC สองจุดศูนย์ กับเวอร์ชันหนึ่งนะครับต่อไปจุดที่สามที่แตกต่างกันก็คือ ตรงนี้ครับแผงซิปด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยในส่วนของ JPC เวอร์ชันหนึ่งจะไม่มีแผงซิปมาให้นะครับมาก็เวลาจะติด Back panel ก็จะต้องร้อย MOLLE เอา แต่ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ เราสามารถ back panel รุ่นที่เป็น zip panel เนี่ยนะครับมาวางปั๊บรูดซิปใส่ของได้เลยนะครับอาอาจจะไม่ต้องร้อย MOLLE หรือร้อยก็ได้ ซึ่งในตัว back panel ก็จะมีจุดให้ร้อยอยู่แล้ว สี่ จุดนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะเอาง่ายๆแต่รูดซิปมันก็ไวขึ้นนะครับ ถอดออกถอดเข้าก็ง่ายขึ้นนะครับ นั่นคือจุดต่างของ สองจุดศูนย์ กับเวอร์ชันหนึ่ง อีกจุดหนึ่งนะครับนะคร่าวๆก็ประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของชิ้นงานตัวนี้ก่อน Twin Falcon เนี่ยมัน เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับให้ดูป้าย tag ก่อนนะครับป้าย tag แผ่นแรกก็คือ Twin Falcon โลโก้แบรนด์นะครับ ต่อไปป้าย tag นี้ Hypertech นะครับ Hypertech ก็คืออ่าเป็นแบรนด์ของ Hypalon นะครับ Hypalon ก็คือชิ้นส่วนของ long bar ตัวนี้เห็นไหมฮะนี่เป็นของแบรนด์นะครับแบรนด์โลโก้อย่างดีนะครับนี่เห็นไหมเป็นแบรนด์โดยเฉพาะนะฮะ ของเนี่ยครับ Hypalon ตัวนี้นะ Hypalon นี่หนาหนามากดีมาก ผมว่าจับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคนละอันกันกับไอ้ที่เราเคยเล่นกันนะครับอ่าป้าย tag นะครับต่อไปป้าย tag ที่สาม Velcro แบรนด์ นะครับเป็นยี่ห้อ Velcro นี่แหละนะครับแบรนด์ Velcro เนี่ยนะสำหรับ Velcro ตัวนี้เห็นไหมซึ่งสีมันเนี่ยนะครับมันเป็นสีอมเขียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับนะคงทนนะ นะก็คือป้าย tag แบรนด์ Velcro นะครับเป็นของมียี่ห้อเช่นเดียวกันตามด้วย วาย เค เค Zip นะอ่า Zip วาย เค ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ค่อนข้างที่จะทนทานนะ ถึงไหนละ Zip วาย เค เค อ่าตัวนี้อีกนะครับอ่าตัวนี้ Duraflex นะ Duraflex ก็คือเป็นแบรนด์ของพวกอ่าเป๊กหมุดยึดนะครับ แล้วก็ buckle พวกนี้นะเห็นไหมฮะ Duraflex แบรนด์ เห็นไหมฮะเป็นของมียี่ห้ออีกเช่นเดียวกัน ซึ่งเอามารวมอยู่ในเวสตัวนี้สุดท้ายคือ Cordura Fabric นะครับ นั่นก็คือแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้นะเป็นของแบรนด์เป็นของมียี่ห้อนะฮะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเวสจุดที่ที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นในเกรด Airsoft อีกก็คือในส่วนของนี่ครับเขาจะมีนะ tag ป้ายเย็บมาเลยนะครับริบบินมา Twin Falcon นะแล้วเป็นโลโก้แบรนด์นะตรงนี้จุดหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนกับอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นต้นฉบับนะครับ ก็คือ ซี พี นั่นเอง ซี พี ที่ไม่ใช่ไส้กรอกนะฮะ ซี พี ก็คือ Crye Precision แล้วก็มีป้าย tag เย็บมากับผ้าหุ้ม long bar นะเหมือนกันจุดเดียวกันนะครับกับแบรนด์ Crye Precision Twin Falcon นะฮะ โอเคไหมฮะ นั่นคือ ด้านหน้าของเวฟมีตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามา ส่วนอื่นก็เหมือน JPC รุ่นปกติทั่วไปนะครับ นอกจากแผงแผงหน้าโลโก้ แล้วก็มี Inner Pouch นะครับ เอ้ย Admin Pouch นะครับ Admin Pouch เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยหน้าอกเนี่ยนะครับ เปิดออกมาก็สามารถใส่สมุดโน้ตโทรศัพท์มือถือนะครับ ขนาดที่ว่าเอามือลงไปได้ทั้งอันใหญ่มากนะครับถ้ามีบันยางยืด สาม ช่องเหน็บของใส่ของอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ใส่แผนที่นะ Admin Pouch โอเค มี Admin Pouch มาให้นะครับ ส่วน Inner Pouch Magazine เนี่ยไม่มีนะครับ ก็ต้องจัดหาเพิ่มเนาะ อ่าทีนี้ก็มาดูตรงนี้ด้านข้างก็จะมีเนี่ยครับเป็นป้าย tag Twin Falcon Fabric อ่า Cordura Fabric นะครับ อ่ามาทีนี้มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังของตัวเวสก็จะเป็นแผงซิปนะซ้ายขวา ในส่วนของตัวยึดกับเวสเนี่ยจะเป็นอ่านี่วัสดุเดียวกัน Hypalon ตามด้วยซิป วาย เค เค นะนะครับซิปแบบ Maritime วาย เค เค แล้วก็มี Velcro นะครับเป็น webbing ได้เย็บ Velcro เพิ่มนะหนึ่ง สอง สาม สามแถว แล้วก็เป็น webbing อีกหนึ่งชั้นตรงนี้นะครับ เอาไว้ร้อยของหรือไม่ร้อยไม่ติดอะไรก็ติดแผ่นติดป้ายได้หมดนะอ่า cummerbund ด้านข้างนะครับอ่าทีนี้ปึ๊บ แกะก่อน จริงๆแล้วต้องอ้อมไปด้านหน้าครับอ่า ในส่วนจุดต่างอีกโอ้โดนกล้องเลยนะครับขออนุญาตครับ เอ่อ อ่ะนะครับ ในส่วนจุดต่างอีกของ สองจุดศูนย์ ก็คือถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย cummerbund สามแถวด้านข้างจะมาสุดแค่ Velcro ตรงนี้ แต่พอเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยก็จะมีห่วงตรงนี้นะครับอ่าเป็นสายดึงนะครับสายดึงคล้องมา เมื่อเวลาเราใส่ด้านหน้าเนี่ยในในส่วนนี้จะโผล่ออกมา ให้เราสามารถที่จะดึงดึงนะครับอ่า cummerbund เนี่ยออกได้เวลาถอดออกถอดเวสนะครับ ก็คือทำให้สะดวกขึ้นนะมีห่วงสำหรับดึงนะครับ cummerbund ออกโอเคนี่คือ สองจุดศูนย์ น่าจะมีตัวนี้ถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่มีเวอร์ชันหนึ่งหรือจะเป็นเวสรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมันไปไกลจนถึงขั้นที่ว่าเป็น คิว ดี พลาสติกแล้วที่เอามาประกบกันปุ๊บปั๊บดึงเข้าดึงออกซึ่งจะไวกว่าแล้วก็ไม่มีเสียงด้วย ส่วนตัวนี้ก็จะมีเสียงนะครับ เวลาถอดเข้าถอดออกนะขวกขวากขวกขวากก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็อย่างว่านะมันเป็น อ่าเป็นเวอร์ชันของมันนะครับ เป็นเวอร์ชันของมัน โอเคครับนะก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของตัวเวสส่วนอื่นมันก็จะเหมือนเหมือนกับกับกับยี่ห้ออื่นนั่นแหละนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาอย่างที่บอกว่ามีเย็บแบรนด์เข้ามา แล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่พูดถึงก็คือทาง Twin Falcon เนี่ยเขาเคลมมาว่าเรื่องฝีเย็บงานเย็บของเขาเนี่ยเขารับประกันเลยว่าดีกว่าสินค้าเกรด Airsoft ในระดับเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้เช็คดูแล้วว่าผมว่าฝีเย็บของเขาเนี่ยค่อนข้างแน่นหนานะครับ ค่อนข้างแน่นหนาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ การเย็บ webbing เนี่ยแน่นนะครับ แล้วก็ละเอียดไม่มีเขาเรียกว่าไม่สามารถแงะได้เลย ถ้าบางยี่ห้อเนี่ยตรงนี้เราเอาเล็บจิกเนี่ยมันยัง มันยังได้มันยังออกมาเป็นเส้นเลย ตัวนี้นะครับคือแน่นหมดทุกจุดนะแน่นหมดทุกจุด รวมไปถึงเนี่ยในส่วนของ webbing อ่าในส่วนของรองบ่า Hypalon เนี่ยเขาเย็บเสริมตัวเนี้ยเห็นไหมครับแน่นปุ๊บเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันขาดตรงนี้นะฮะเนี่ยเย็บดีมาก นะครับฝีเย็บค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ที่ดูในเพจต้นทางก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าไอ้ห่วงดึงด้านหลังเนี่ยเขาเย็บเสริมแบบ แบบว่าคุณสามารถที่จะลากนะครับผู้สวมใส่เวสตัวนี้ลากได้จริงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวขาดเพราะเขาบอกเขาทำมาดีมากเย็บดีมากเสริมมาแบบอย่างดีนะครับ ผมว่าก็น่าจะใช้ได้จริงนะฮะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปลองทดลองกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมาอัพให้เพื่อนๆได้ดูนะ แล้วก็คลิปถัดไปก็จะมาคุยกันเรื่องของการ set เวสตัวนี้ JPC สองจุดศูนย์ ว่าเราจะ set up ไปในแนวทางไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ย JPC เซตยากนะนะครับก็มันก็แล้วแต่ผู้ใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวสตัวนี้มันออกแบบมาให้เบาแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องโหลดเยอะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเวลาค่อนข้างยืดเยื้อแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเป็น ประกอบการตัดสินใจอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่ง Twin Falcon เนี่ยผมว่าถ้าคะแนนนะผมว่าคะแนนค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็งานเย็บเนี่ยไม่ต้องห่วงวัสดุที่ใช้เอาง่ายๆนะครับ ผมว่า รับรองเลยนะครับว่าดีกว่าดีกว่าในเกรดเดียวกันในอีกหลายยี่ห้อนะครับ เอาง่ายๆนะไม่พูดถึงแบรนด์โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ